Aukey travelmate 100 วัตต์นะครับอะแดปเตอร์พลังโหดสำหรับสายท่องเที่ยว ขนาดไม่เล็กมากและน้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์ที่พกพาได้ 2,990 บาท ป้องกันฟ้าผ่า ป้องกันแรงดันเกิน ป้องกันการชาร์จไฟเกิน กระแสไฟเกิน และอุณหภูมิที่สูงจนเกินไป รุ่น 35 วัตต์ มี USB-C 3 ช่อง และ USB-A 2 ช่อง 65 วัตต์ มี USB-C 4 ช่อง USB-A 1 ช่อง และตัว 100 วัตต์ตัวนี้มี USB 3 ช่อง และ USB-A 1 ช่อง รุ่น 35 วัตต์เหมาะสำหรับคนที่มีแค่มือถือ หูฟัง พัดลมพกพาแบบนี้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการกำลังไฟไม่สูงมาก รุ่น 65 วัตต์เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานกลางๆ เช่นโน้ตบุ๊ก iPad กล้องถ่ายรูป หรือว่าโทรศัพท์ที่สามารถรองรับกระแสไฟสูงๆ ได้ 100 วัตต์ ตัวนี้เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องการใช้พลังงานสูงๆ อย่าง MacBook Pro โน้ตบุ๊ก Gaming หรือใครที่ต้องการประสิทธิภาพการจ่ายไฟสูงๆ และยังสามารถใช้งานได้มากกว่า 200 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น ยุโรป อ่ะ โอเค มาดูตารางกันนะครับ สำหรับโรงแรมที่มีปลั๊กน้อย ซึ่งไม่รู้ว่าจะน้อยไปไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับตัวเต้ารับตรงนี้ได้อะแดปเตอร์ที่มี GaN เทคโนโลยีสามารถที่จะจ่ายไฟได้ 100 วัตต์หรือมากกว่า โดยไม่ทำให้เครื่องร้อนจนเกินไป เหมาะสำหรับการชาร์จอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานสูง เช่น MacBook หรือว่า Gaming Laptop ใช้ไปนานๆ ก็ไม่ร้อนจัด ถือว่าตอบโจทย์คนเดินทางมากจริงๆ ซึ่งสามารถลดภาระการพกพาอะแดปเตอร์ได้หลายตัว แถมชาร์จอุปกรณ์ที่ผมมีไว้ได้เร็วสุดๆ เช่นกัน ทั้งชาร์จไว เล็ก และสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความปลอดภัยของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ และของแท้รับประกันเต็มจากศูนย์บริการ 2 ปีนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะกดลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ